เป็นคอนเทนต์ที่แบบโอ้ my god นะคะ หลายๆคนชอบถามหลังไมค์แม่ก็เลยคิดว่ามันควรจะเอามาหน้าไมค์บ้างนะคะ สำหรับเขาคนนี้ คิดเรื่องสิบแปดบวกกับเราไหม คืออยากแซบกับเราไหมนะคะนะคะสวัสดีค่ะ ชื่อหมอดูโอ๋เล็กนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ว่าได้ไพ่กองไหน อย่าลืมกดหัวใจนะคะ และอย่าลืมแชร์ ถ้าใครแชร์นะ บอกเลยจะประสบความสำเร็จในด้านความรักเร็วๆนะคะ จะช่วยทำให้คนอื่นที่เขาอยากรู้อยากสารแหน่มาได้รู้คำตอบด้วย โอเคค่ะนะคะ เรามีไพ่อยู่สามกองค่ะ ไพ่สามกองค่ะ หลับตาค่ะ นึกถึงหน้าเขานะคะ เลือกกองที่หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เมื่อเลือกเสร็จแล้วจำไว้นะคะ ได้ไพ่กองไหนนะคะ แม่หมอแบบตื่นเต้นมากกับเรื่องนี้บอกเลยนะ บอกเลยนะคะ โอเคนะคะ มาค่ะกองที่หนึ่งนะคะ เขาคิดสิบแปดบวก หรืออยาก S จุดจุดจุดเซ็กกับเราไหมคะคำ ตอบที่หนึ่งนะคะ ว้าว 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 เวลานะคะ เขาไปดิ้งแดงดังอะไรก็แล้วแต่เขาเอาจริงนะ ฝันระเบอร์พบพบละค่ะ อยากมากค่ะ อดใจไม่ไหวแล้ว อยากจะต้อนหน้าต้อนหลังเรามากๆเลยนะคะ พยายามส่งพลังจิตถึงเราตลอดเวลาตะกะมุมมาม ถ้าเราได้แบบสิบแปดบวกเขานะ เขาจะบูมมามมากนะคะ บอกเลยนะคะ มาดูกองที่สองสิคะว่าเขาอยากสิบแปดบวกกับเราไหมนะคะ อืมนะคะ เขาอยากสิบแปดบวกกับเราไหม คนนี้นะคะ บอกเลยว่าเขาเป็นคนค่อนข้างธรรมะธรรมโมนะคะ เขารู้สึกว่ามันเป็น step by step อ่ะ เขาไม่ชอบทำอะไรที่มันบุ่มบามอะค่ะ เขารู้สึกว่าถ้าเกิดมีกันเร็วเกินไป อาจจะทำให้เราสองคนยังไม่รู้ใจตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาคิดว่าเขาอยากจะคุยคุยอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่อยากบุ่มบาม กลัวไก่ตื่นประมาณนั้นนะคะ เพราะพระค่ะ แม่พระค่ะนะคะ มาดูกองที่สาม ว่าเขาอยากสิบแปดบวกกับเราไหม จุดๆๆนะคะ กองที่สาม เอายังไง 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 ยังค่ะ ยังค่ะ เขารู้สึกว่าอารมณ์เขาก็ยังไม่คงที่ค่ะ ยังค่ะ อารมณ์เขายังไม่คงที่นะคะ เขารู้สึกว่าเรากับเขาเองก็ยังจูนไม่ ยัง ยังจูนหากันไม่ค่อยได้อะ เขารู้สึกว่า อืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยๆว่ากัน ว่าจะเอายังไงนะคะ คนนี้เขาโปรเทคตัวเองมาก เพราะเขากลัวเกิดปัญหา เพราะเขายังไม่รู้ ยังไม่รู้ใจตัวเองหรือว่าจะเอาไงกับเรา เอาง่ายว่ายังไม่ชัดเจนกับเราพูดง่ายๆนะคะ เขาก็เลยยังไม่คิดสิบแปดบวกกับเรา คนไหนสนใจนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับแม่ หกสิบเก้า สามคำถามแบบพิมพ์ เก้าสิบเก้า ห้าคำถามแบบคุยคอ ทักมาได้เลยนะ อย่าลืมคอมเมนต์นะจ๊ะเด็กๆนะ บุยบุย